สวัสดีทาสแมวชาว Lucking Tube ก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิป ช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Lucking Tube ด้วยนะครับ
นอน
รวย รวยคาบลูกมาทำไม เด้อ หมาอยู่ใกล้ๆน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ ฮะ เดี๋ยวหมากัดนะ คาบมาทำไมเนี่ย มานี่มา หมากัดตายพอดีอ่ะ
จับไม่ได้อยู่
<laughs> เอากลับคืนมาแล้วนี่
เอาไปไว้ล้ำเอาไปไว้ที่เดียวเลยมือเดียวเลย
ดิ้นใหญ่เลยนี่ รอเดี๋ยวรอเดี๋ยว อ้าวมาแล้วอ้าว เดี๋ยวหมาก็กัดตายพอดีนี่ เออ
แบบ